โอ๊ย เราอยู่ที่ไหนกัน ดูเหมือนว่าเราถูกเฝ้าดูตลอด 24 ชั่วโมง
Okay.
นี่ปล่อยเราออกไปนะ ฉันจะจัดการพวกแก ไม่ต้องขู่เลย พวกเธอนี่ออกไปไม่ได้หรอก มีคนจับตาดูพวกเรา เวนสเดย์มีไอเดียบ้างไหม ลองหนีออกจากทางช่องระบายอากาศดีไหม ไม่ สงบสติไว้ สงบสติไว้ เราจะไม่มีวันออกจากที่นี่ เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นก่อน ไขกุญแจเหรอ แต่เราไม่มีกุญแจน่ะ โอ้ เวนสเดย์ดูนั่นสิ ลูกหมามีกุญแจอยู่ ไงเจ้าตัวน้อย เราต้องการกุญแจ อย่ากัดนะ โอ๊ย มันไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเลย ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว คิดสิ คิดสิ นายมีไอเดียบ้างไหมโครงกระดูก
Hey.
อีนิดฉันคิดแผนการหลบหนีได้แล้ว เธอต้องหันเหความสนใจของผู้คุม ได้เลยเดี๋ยวทำให้
Yes! Okay.
นี่ ผู้คุม ไง สนุกไหมล่ะ ตลกชะมัดเลยฮะ เวนสเดย์อีกนานไหมอะเราเข้า เพื่อน ขอยืมโครงกระดูกหน่อยนะ นี่มันเหมาะมาก เก่งมากเวนสเดย์ นี่เจ้าหมาน้อย เรามีกระดูกอร่อยๆมาฝากนะ ไม่ต้องกลัว เราจะให้อาหารแก เยี่ยมมาก ในขณะที่น้องหมาเผลอ ก็หยิบกุญแจออกมาและไขที่ล็อก เยี่ยมมากเลย งั้นก็มาลองกันเถอะ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย อีนิด เอามาให้ฉันลองดีกว่า ง่ายมาก เก่งมากเลยเวนสเดย์
Okay.
มาถอดชุดออกกันเถอะ จะไม่ดูเหมือนนักโทษ สุดยอด ไม่เข้าใจเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกเขาไปไหน มีการหลบหนีออกจากคุก ไม่ได้แล้ว แจ้งเตือนทุกคนประจำที่ เรามีผู้หลบหนี2 คน โอ้ เราถูกจับได้แล้ว แม่จ๋า หนีก่อนนะ ใจเย็นก่อนนะ
Oh.
เวนส์เดย์ดูนั่นสิแผนที่ โอ้โห ไปกันเถอะ ฉันบอกให้หยุดก่อน ในนี้มีเลเซอร์อยู่ทุกที่ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ว้าว เจ๋งไปเลย เยี่ยมมากเวนส์เดย์ ฉันพึ่งพาเธอได้เสมอ และฉันช่ำชองในการเดินผ่านเลเซอร์ แบบนี้แหละค่อยๆเข้าไป
Hmm. Yes!
เยี่ยมมาก ถึงแล้ว เวนส์เดย์มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
Let's go.
ไปกันเถอะมาดูแผนที่กันจะรู้ว่าทางออกอยู่ไหน เอาละเอาละ โอ้ยฉันรู้สึกหิวแล้ว ไปคาเฟ่กันไหมอะ พอนะ ก็ได้ฉันอยากกินอยู่พอดี อาฮ่าจับได้แล้ว พวกเขาผ่านเลเซอร์ไปได้ยังไงเนี่ย
Hey!
โอ้ยต้องปิดเสียงแจ้งเตือนก่อน
Huh?
เสร็จแล้ว ฉันจะจับพวกเธอนักโทษหนีจากฉันไม่ได้แล้ว
Oh, yeah.
ฉันคิดว่าฉันรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน โอ้ย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่เห็นเรา เยี่ยมมากเลยได้เวลากินกันแล้ว
Awesome!
ดูนั่นสิมีโจ๊กด้วย ดูไม่เห็นน่ากินเลย ฉันไม่แตะดีกว่า โอ้ยดูเหมือนช้อนนี่มันไร้ประโยชน์ แต่ไม่เป็นไร จะกินแบบนี้เลยแล้วกัน อ้าม โอ้ยจะอ้วกอะ โจ๊กทั้งแห้งแล้วก็น่าขยะแขยงแย่ หนีออกทางนี้ดีไหมนะ ทางช่องระบายอากาศไง ก็ได้มาดูกัน โอ้มีมีดด้วย คิดว่าไงเวนสเดย์ ฉลาดมากอีนิด ไม่คิดเลยว่าฉันจะพูดแบบนี้แต่เก่งมาก โอ้ไม่นะดูเหมือนว่าพวกเขาตามเราเจอแล้ว รีบซ่อนตัวเร็ว ซ่อนไหนดีซ่อนไหนดี ในถังเก็บเส้นพาสต้าแล้วกัน ต้องรีบซ่อนกันแล้ว
Nice.
สุดยอด ส่วนฉัน ขอเลือกตู้เก็บของ อาฮ่าคิดว่าจะหนีฉันได้เหรอ ไม่มีทางซะหรอก ยังไงซะฉันก็ต้องหาพวกเธอให้เจอ ฉันรู้สึกได้ แม่จ๋าแม่จ๋าเธออยู่ใกล้มาก ฉันได้ยินเสียงใครบางคนนะ โอ้โห อะไรนะโจ๊กเหรอ ไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน โอ้แย่แต่ว่าอะไรรู้เลยไหม ฉันว่าไม่กินดีกว่า มันเก่ามาก ทิ้งขยะไปเลย เอาล่ะดูเหมือนว่าสาวๆจะไม่ได้อยู่ที่นี่ ไปหาที่อื่นดีกว่า จะอ้วก เธอไปแล้ว เวนสเดย์เธอโอเคไหม ฉันเต็มไปด้วยพาสต้าแย่จัง ได้เวลาออกไปจากที่นี่กันแล้ว ผ่านช่องระบายอากาศนี่แหละ ดีมาก แต่รอสักครู่นะ เสร็จแล้วล่ะ เธอเข้าไปเลย อ่ะฮะ เวนสเดย์ตามมานะ
Oh, come on.
โอ๊ย ดูเหมือนไม่เคยมีใครเข้ามาทำความสะอาดในนี้ตั้งนานแล้ว
Okay.
ไปเร็วๆ อย่ามาบ่น โอ๊ย โอ้โห เจอทางออกแล้ว แต่ว่ามันเปิดไม่ได้ เราต้องคลานต่อไป
Okay.
แม่จ๋า แมงมุม เฮ้ย อินิด มันก็แค่แมงมุมที่น่ารัก ฉันเล่นกับพวกมันทุกวันแหละ โอ๊ยแย่ที่สุดเลย ไปกันต่อเถอะ โอ๊ย ออกไปนะ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันรู้สึกได้พวกเธออยู่แถวนี้ อ่าฮะ อยู่ใช่ไหมตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยจับพวกเขาไม่สำเร็จอีกแล้ว เราไปทางนี้กันเถอะ
Oh.
เป็นไงโอ้ย ระวังหน่อยสิอินิด เราอยู่ที่ไหนกันนะ
Oh.
โอ้ดูนั่นสิ ผู้คุมจริงๆเหรอ ฮะ ตลกเป็นบ้าเลย ดูเหมือนเราจะสถานที่ลับของนางแล้ว ดูสิ ดัมเบลเยอะมาก ฉันเข้าใจแล้ว เราอยู่ในยิม
What?
ฉันชอบยกดัมเบลมากๆ ในเวลาเพิ่มกล้ามเนื้อ แล้วก็เตะกระสอบทราย ย่า โอ๊ย อีนิด ลืมอะไรไปหรือเปล่า เรากำลังหนีออกจากคุกนะ เออ ใช่เธอพูดถูก แล้วฉันทำอะไรอยู่ โอ๊ย ทำอะไรเนี่ย เวนสเดย์เธออัจฉริยะ ออกไปกันเถอะ
Hmm. Okay.
เราเข้าตามมา โอ๊ย
<laughs>
โอ้ ดูเหมือนว่าเราเข้ามาในห้องน้ำ เธออยากฉี่เหรอ ไม่ใช่ และฉันจะไม่ผ่านท่อระบายน้ำด้วย โอ๊ย โอ๊ย อย่าแหยงอะ แม่จ๋า ไม่นะมันเกินกำลังของฉันหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ยขอบคุณนะเวนสเดย์เกือบอ้วกแน่ แป้งสีฟันอาจมีประโยชน์ก็ได้ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน อะไรของเธอเนี่ย ต้องการท้าดวลงั้นเหรอ ยอมแพ้ซะเอาชนะฉันไม่ได้หรอกฉันคือผู้เชี่ยวชาญในการฟันดาบเหมือนกับเธอ โอ้ โอ้โห
Oh.
ดูนั่นสิ เอาล่ะเอาล่ะสาวๆอยู่ไหนกัน ตัวเล็กแต่เร็วมาก โอ้ภาพถ่ายของฉัน ฉันจะรู้ว่ากำลังเล่นกับใครอยู่ ไม่ได้ยกดัมเบลมานานแล้วนะ โอ้ยโอ้ ไม่นะ โอ้ยล้มเลยน่าอายจัง อะไรเนี่ย ทีนี้ก็มีทางออกอันแล้วเราไปทางนี้กัน พวกเขาซ่อนอยู่ที่ไหน อ๋อเจอแล้วล่ะ อ๋อเวนสเดย์เธอมานี่แล้ว
What?
ปล่อยเราไปนะ มอบตัวซะ
Oh no!
ทำยังไงดีทำไงดี
Ew, gross!
เอานี่ไปเลย โอ้ย
What?
เย้ รีบเผ่นกันเถอะ
What?
พวกเธอกำลังจะไปไหน หยุดนะ ฉันจะจับพวกเธอให้ได้ เอาล่ะ เราออกมาอีกแล้ว โอ้โห เราอยู่ที่ไหนอะ ดูนั่นสิ มีทางออกด้วยเปิดประตูแล้วเข้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Oh no!
มันล็อกอยู่นะ เราต้องหากุญแจ
What?
ฮะ ลูกฉันตลกจังเลยหน้าบานมาก โอ้ดูเหมือนผู้คุมยังกินมันฝรั่งทอดไม่เสร็จ อร่อยจัง หยุดกินไม่ได้แล้ว อีนิดเธอน่าจะมองหากุญแจดีกว่าปะ เออใช่เดี๋ยวนี้แหละ หาไม่เจอเลยอะ นี่มันคือชุดเครื่องแบบของผู้คุมนี่นะ อีนิดเป็นไงบ้าง อยากลองใส่ไหม
Hmm.
ทำไมกันนะอ๋อเข้าใจแล้ว
Let's go.
เอาสิตอนนี้จะไม่มีใครจำเราได้แน่นอน สมบูรณ์แบบ แม่จ๋าผู้คุมมาแล้ว
Oh no!
ทำยังไงดีทำไงดีโอ้เสียงอะไรอะ เราเจอกุญแจแล้วเย้ เราเก่งที่สุด มุ่งหน้าสู่อิสรภาพ
Nice. Yes.
สำเร็จแล้ว จับได้แล้ว พวกเขาหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย เข้าใจแล้วพวกนั้นเจอกุญแจ ทุกคนประจำที่เวนสเดย์กับอินิดหลุดออกไปแล้ว
What?
อะไรกัน เฮ้ย โอ้โห ดูนั่นสิมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย รีบไปกันเถอะเดี๋ยวจะบินแล้ว ฉันไม่เคยนั่งเฮลิคอปเตอร์มาก่อนเลย มันต้องสนุกมากแน่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ สักครู่นะ จะบินแล้ว bye bye ขอให้โชคดี โอ้ยฉันเกือบจับพวกเธอได้